นี่ก็ยังไม่เต็มไงแต่เขาบอกว่า800ทุกวันเนี่ย
ถือไว้เฉยๆอย่าให้หาย บัตรประชาชนเอามาไหม
มากี่โมงครับ ฮะ
ตีสี่กว่า
ตีสี่กว่าอ๋อ
เสาร์ที่แล้วโอ้โหวุ่นวาย
เป็นไงฮะ
เลย
วุ่นวายเลยครับ
เนี่ย
มาหรือเปล่าครับเสาร์ที่แล้ว อ๋อแล้วได้ไหมฮะ
ไม่ได้
มาตั้งกี่โมงเสาร์ที่แล้ว
ผมมา6 โมง
6 โมง
5 กว่า
หมดบัตรหมดแล้ว
800 คน
800 คน
แล้วก็เพิ่มเป็น1,000 คน
อ๋อ1,000 คนก็หมด
แล้วผมก็ แล้วก็มา
ต้องมาวันนี้ แต่เราพอรู้ปุ๊บเต็มเราก็เลยไม่ได้มา แล้ววันนี้มาตั้งกี่โมงครับ
วันนี้มาตี 5:30
ตี 5:30ได้บัตรได้คิวที่เท่าไหร่ครับ อ๋อ592ฉีดอะไรฮะวันนี้
น่าจะไฟเซอร์
ไฟเซอร์นะครับ เข็มแรกเราฉีดอะไรครับ
เข็มแรกซิโนแวค
อ๋อแล้วเข็มสองแล้วครับ
แอสตรา
อ๋อเป็น วัคซีนไฟนะ ครับขอบคุณ ตี 5ได้คิวที่เท่าไหร่ครับ600อ๋อ ครับโอเค
ก็600คิว
เหรอ เข็ม
นี้เขาฉีดเข็ม3ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่มันมี1 2 3ละมีหมด
2 โมงใช่ไหมคะ
ครับ ครับ เดี๋ยวมาเอาบัตรคิวตรงนี้นะ
คิวที่17 19ค่ะ
โอ้ มาตั้งแต่
ตี 3กับตี 4ค่ะ
อ๋อ
ตี 3กับตี 4
แล้วเมื่อวันเสาร์นั้นมากี่โมงถึงไม่ได้
วันเสาร์มาถึงนี่ตี 5:30ค่ะ
คิวหมดแล้ว
หมดค่ะ
ไม่เป็นไรเราก็มาวันนี้
วันนี้ไม่ได้ก็ไม่ฉีดแล้ววันนี้มาใหม่
เรียกว่าเตรียมอาหารมากินกันเลย ไม่ไปไหนแล้ว ฉีดไว้ก่อนนะ
บ้านอยู่ไกลไงไม่อยาก
อ๋ออยู่ถึงไหนครับ เหรอ
กลับไปก่อนจ้ะเพราะว่าไม่ได้เราก็กลับเลยเพราะว่าไปทำงาน
อ๋อต้องทำงานกันนะ
จ้ะอันนี้ก็เข้าทำงานเหมือนกันแต่ก็พิมพ์บอกเขาแล้วว่าอาจจะเข้าสายหน่อยเพราะว่ามาฉีดวัคซีน
เพราะ
ไม่เป็นไร
เราไม่มีเวลา
ใช่ใช่
ครับวันนี้แจกบัตรคิวทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
วันนี้แจกบัตรคิว800 ใบครับ
800 ใบประชาชนมากัน ตั้งแต่กี่โมงครับ
ประชาชนมารับบัตรคิวเริ่มแจกตั้งแต่ตี 5ครับ
อยากจะให้ พูดถึงวันนั้นหน่อยครับที่มีกระแสเพจออกมา
วันนั้น
อ่า
ประชาชนมารอ
อ่า
800 คนแล้ว
อ่า
เราก็เลยเรียกมาแจกบัตรคิว
อ่า
คิวแรกเนี่ย
อ่า
เริ่มแจกตั้งแต่ตี 5บัตรคิวหมดตี 5:45
ครับ อ่า อ่า เนื่องจากประชาชนเยอะ
800 เข็ม800 คิว
ประชาชนมากันเยอะ
ประชาชนมารอตั้งแต่ตี 3ตี 4ครับ
แล้วทางเราเห็นยังไงประชาชนมากันเยอะกลัวว่าจะมารวมกัน
กลัวว่าจะมารวมกันเพราะโรคใหม่ระบาดมาอีก
อ่า
เราก็เลยแจกให้เขากลับบ้าน
อ่า
แล้ว8 โมงก็ค่อยทยอยเข้ามาตามเลขที่ถืออยู่คิวที่ถือที่รับไปครับ
อ่า แล้วส่วนที่มากันแล้วไม่ทันเกิดกระแสที่โซเชียลออกไปตรงเนี้ย
คนที่มาแล้วไม่ทันเนี่ย
อ่า
ผมก็ให้คอย
อ่า
7 โมงเช้าหมอโรงพยาบาลบางจากมา
อืม
ก็ปรึกษาหมอแล้วหมอเพิ่มอีก200 คิว
อ่า
แล้วก็เรื่องก็จบครับคือคนที่มาอเนี่ย
อืม
ที่ไม่ได้บัตรคิวประมาณ190
อืม
คน
อ่า
หมอก็ให้แจก อีก200 คิวที่มาฉีดวัคซีนนะครับ
อืม
ให้มาก่อนตี 5นะครับ
อ่า
เราจะเริ่มแจกบัตรคิวตี 5ตรงนะครับ
อืม
ก็จะเรียก1 ถึง 10มารับบัตรคิวแล้วก็กลับบ้านไปก่อนเพราะช่วงนี้โรค โควิด ตัวใหม่กำลังมาระบาดอยู่ ไม่อยากให้คนแออัดในที่พื้นที่ที่ฉีดวัคซีน
อืม